ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราแหล่งข้อมูลที่คุณเชื่อถือได้จากประเทศไทยสำหรับการวิเคราะห์เชิงลึกเกี่ยวกับเทคโนโลยีการบินทางทหารและนวัตกรรมด้านการป้องกันประเทศทั่วโลก ที่นี่เราจะนำเสนอรายละเอียดเกี่ยวกับระบบอากาศยานที่ทันสมัยที่สุดในโลก โดยมุ่งเน้นไปที่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และประเทศต่างๆทั่วโลกหากคุณหลงใหลในเรื่องของเครื่องบินขับไล่ยุคใหม่ศักยภาพของกองทัพอากาศและเทคโนโลยีด้านการป้องกันประเทศ คุณมาถูกที่แล้ว วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ J-20 Mighty Dragon อย่างละเอียด ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่ล่องหนยุคที่ ห้า ชั้นนำของจีนในปี สองพันยี่สิบห้า พัฒนาโดยบริษัทเฉิงดู Aerospace Corporation สำหรับกองทัพอากาศปลดปล่อยประชาชนจีน J-20 เป็นเครื่องบินที่สะท้อนให้เห็นถึงความทะเยอทะยานของจีนในการก้าวขึ้นมาแข่งขันในระดับโลกด้านเทคโนโลยีการบินทางทหาร J-20 เป็นเครื่องบินขับไล่ล่องหนแบบเครื่องยนต์คู่ที่นั่งเดี่ยวออกแบบมาเพื่อปฏิบัติภารกิจครองอากาศเป็นหลัก แต่ก็สามารถใช้งานแบบหลายบทบาทได้ด้วย ตัวเครื่องมีลักษณะเฉพาะด้วยลำตัวยาว ปีกหน้าติดตั้งแบบขนาดที่อยู่ด้านหน้าของปีกหลักและครีบหางแนวตั้งแบบเอียงสองข้าง การออกแบบเหล่านี้ช่วยเพิ่มคุณสมบัติในการล่องหนและประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ของเครื่องบิน ในปี สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่ของ J-20 คาดว่าจะใช้เครื่องยนต์ ดับเบิลยู เอส สิบห้า ที่ผลิตในประเทศซึ่งเป็นการอัปเกรดครั้งสำคัญจากรุ่นก่อนหน้าที่ใช้เครื่องยนต์ เอ แอล สามสิบเอ็ด ที่นำเข้าจากรัสเซียเครื่องยนต์ ดับเบิลยู เอส สิบห้า ให้แรงขับสูงกว่าและเพิ่มความคล่องตัวทำให้ J-20 สามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้ Afterburner หรือที่เรียกว่า Super Cruise ซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญของเครื่องบินขับไล่ยุคที่ ห้า อย่างแท้จริง และเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาอุตสาหกรรมอากาศยานของจีน ในด้านระบบอิเล็กทรอนิกส์และเซ็นเซอร์บนเครื่องบิน J-20 ก็มีความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง มาพร้อมกับเรดาร์ เอ อี เอส เอ Active Electronically Scan Array ที่ล้ำสมัยช่วยเพิ่มระยะการตรวจจับและความแม่นยำในการแยกแยะเป้าหมาย ประกอบกับระบบตรวจจับด้วยแสงและอินฟราเรดแบบพาสซีฟ เครื่องบินสามารถตรวจพบและโจมตีเป้าหมายจากระยะไกลได้โดยไม่เปิดเผยสัญญาณทางอิเล็กทรอนิกส์ของตัวเอง ระบบเหล่านี้ช่วยให้เครื่องบินทำงานร่วมกับหน่วยอื่นๆได้แบบเครือข่ายแบ่งปันข้อมูลแบบเรียลไทม์เพิ่มการรับรู้สถานการณ์และการโจมตีแบบประสานกัน J-20 มีช่องบรรทุกอาวุธภายในลำตัวซึ่งเป็นหนึ่งในคุณสมบัติหลักของเครื่องบินล่องหน ช่วยให้สามารถติดตั้งอาวุธได้โดยไม่เพิ่มพื้นที่สะท้อนเรดาร์ อาวุธหลักได้แก่ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะไกล พี แอล สิบห้า และขีปนาวุธระยะประชิด พี แอล สิบ เพตลิตลบสิบห้า ใช้เรดาร์ติดหัวนำวิถีแบบ Active ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้จากนอกระยะสายตา ในขณะที่ พี แอล สิบ มีความคล่องตัวสูงเหมาะสำหรับการต่อสู้ระยะประชิด หากภารกิจไม่ได้ให้ความสำคัญกับการล่องหนเป็นหลัก ก็สามารถติดตั้งอาวุธที่ใต้ปีกเพิ่มเติมได้เช่นกัน เพิ่มความยืดหยุ่นในการบรรทุกยุทโธปกรณ์ ในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ยังมีการปรับปรุงระบบควบคุมในห้องนักบินให้ทันสมัยมากขึ้น ด้วยระบบควบคุมการบินแบบ Fly-by-Wire แบบดิจิทัล การสั่งงานด้วยเสียงและหน้าจอแสดงผลที่ติดอยู่กับหมวกนักบิน ช่วยลดภาระงานของนักบิน และเพิ่มประสิทธิภาพในการตัดสินใจในสถานการณ์การรบที่เข้มข้น มีรายงานว่าอาจมีการนำ เอ ไอ เข้ามาช่วยในด้านการตรวจจับภัยคุกคามและการวางแผนภารกิจด้วย แม้จะยังไม่มีข้อมูลยืนยันแน่ชัดในส่วนนี้ J-20 กำลังถูกนำเข้าประจำการในหน่วยต่างๆของกองทัพอากาศจีนมากขึ้นด้วยอัตราการผลิตที่เพิ่มขึ้นและระบบโลจิสติกส์ที่ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง บ่งชี้ว่ามันไม่ใช่เพียงแค่เครื่องต้นแบบด้านเทคโนโลยี แต่เป็นกำลังรบที่พร้อมใช้งานจริงอย่างแท้จริง ปัจจุบันเครื่องบินรุ่นนี้มีบทบาทสำคัญในการลาดตระเวนทางอากาศและการซ้อมรบร่วมในทะเลจีนตะวันออกและทะเลจีนใต้ แสดงถึงบทบาททางยุทธศาสตร์ที่เพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีข่าวว่ามีแผนจะพัฒนารุ่น สอง ที่นั่งของ J-20 เพื่อใช้งานในภารกิจควบคุมและสั่งการ หรือภารกิจสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งจะเพิ่มขีดความสามารถในการปฏิบัติงานและสะท้อนถึงแนวคิดการออกแบบที่ยืดหยุ่น ในระดับโลก J-20 มักถูกเปรียบเทียบกับ F ยี่สิบสอง Raptor และ F สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ ของสหรัฐแม้ว่าในบางด้านยังเป็นรองโดยเฉพาะในเรื่องของความล่องหนและความคล่องตัว แต่ J-20 กำลังไล่ตามมาอย่างรวดเร็วในเรื่องของระบบเซ็นเซอร์ การเชื่อมต่อข้อมูลและประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ ถือเป็นเครื่องบินล่องหนที่ทันสมัยที่สุดนอกกลุ่มประเทศตะวันตกในปัจจุบัน และเป็นก้าวกระโดดของอุตสาหกรรมอากาศ